ตอนนี้ค่ะ Android เขาพัฒนาให้ผู้ที่มีความพิการทางร่างกายเนี่ยสามารถใช้งานโทรศัพท์ Android ได้ด้วยท่าทางบนใบหน้า อย่างการยักคิ้วการหลิ่วตา การยิ้ม การอ้าปากอย่างเงี้ยก็เป็นท่าทางบนใบหน้านะคะ โดย Google ได้ออกมาประกาศว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางการพูด หรือมีความพิการทางร่างกาย จะสามารถใช้สมาร์ทโฟน Android ได้แบบ Hand Free ค่ะ ด้วยการใช้การเลิกคิ้ว ยิ้มอ้าปาก หรือการกรอกตาไปซ้ายไปขวา ซึ่ง Google จะมีการเก็บข้อมูลจากการใช้ Machine Learning และกล้องหน้าของสมาร์ทโฟน มาตรวจจับการเคลื่อนไหวของใบหน้าและดวงตา ผู้ใช้ทำยังไง ผู้ใช้ก็สามารถสแกนหน้าจอโทรศัพท์ และเลือกใช้งานในส่วนต่างๆ ด้วยการยิ้ม การเลิกคิ้ว การอ้าปาก หรือว่ามองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มองขึ้น มองลง โดยจุดประสงค์หลักของ Google คือเพื่อให้ทุกคนเข้าถึง Android ได้มากขึ้น โดยเฉพาะผู้พิการที่ไม่สามารถใช้มือ หรือผู้พิการที่ส่งเสียงไม่ได้ ไม่สามารถใช้เสียงในการสั่งงานก็ดีแหละค่ะ ใช้การสั่งการด้วยท่าทางบนใบหน้าค่ะ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคประมาณการว่ามีผู้ใหญ่ 61 ล้านคน ในสหรัฐอเมริกากำลังอาศัยอยู่ด้วยความทุพพลภาพ นั่นจึงเป็นการผลักดันให้ Google และคู่แข่งอย่าง Apple หรือก็ Microsoft ด้วยค่ะ สร้างผลิตภัณฑ์และบริการที่เข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้มากขึ้น สุดยอดเลยเนาะคุณโน้ตเนาะ
จริงครับก็ผมเคยดู มันมีระบบอันนึงครับที่เอาไว้ช่วยสำหรับคนที่มีอายุนะครับเขาก็ติดไว้ข้างๆเตียงเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้การที่เรามองไปเนี่ยนะครับแล้วสายตามันจะไปจับที่จอครับเขาสามารถจะสั่งเป็น smart home นะคุณตะ ผมเคยไปดูที่ญี่ปุ่นก็
ค่ะ
สามารถจะเปิดประตูบ้านเรียกคนมาอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องส่งเสียงโดยก็ตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในมือถือละสมัยก่อนเนี่ยมันอยู่ใน
อืม ค่ะ
การที่คนเนี่ยเอาไปช่วยในการที่เป็นบ้านของคนชรานะฮะบางทีอาจจะอยู่บนเตียงแล้วก็อาจจะใช้
อืม
คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ใช้สายตาเนี่ยนะครับแล้วก็เวลาผมจำได้นะว่าเขาจะใช้วิธีการกระพริบตานะถ้าเกิดจะแบบกดคลิกอ่ะกระพริบตาทีนึงมันก็จะแบบคลิกให้แล้วเรามองไปตรงจุดไหนเนี่ยนะครับเราไม่ต้องใช้มือเราต้องอะไรจับเลยคุณตะก็คือว่าเราเหมือนมองคอมพิวเตอร์เสร็จมองไปที่รูปตรงนั้นเสร็จใช่ไหมฮะมันจะมี
อ๋อ ค่ะ อืม
cursor ขึ้นเสร็จแล้วกระพริบตาตึ๊บมันก็เหมือนกดคลิกนะฮะคุณตะคราวนี้ Google นะครับบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่ใช้คำสั่งเช่นโอเค
ค่ะ
Google นะครับหรือว่าโอ้วันก่อนคุณหนุ่ยเพิ่งออกคลิปนะที่เป็นไฟอัจฉริยะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช้ภาษาอีสานเนี่ยนะเปิดไฟเดอร์เนี่ยนะไฟก็เปิดปึ๊บขึ้นมานะครับอันนี้ก็ คนที่ใช้ตอนนี้คือเป็นคนที่ เราอาจจะไม่รู้นะ เพราะเขาอาจจะพูดไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอ้สั่งเสียงนี่อาจจะไม่พอครับ
ใช่ๆ
เพราะว่ายังมีคน
อืม
อยู่อีกกลุ่มหนึ่งครับที่อาจจะมีปัญหาในการเปล่งเสียงฮะ จริงๆไม่ใช่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
เราก็เหมือนกันนะ เพราะว่าโอเค ถ้าเป็นของที่เราตั้งได้นะว่า พูดภาษาไทยแล้วเราทำตามได้นะ เปิดไฟซิอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าปัญหาของผมคือเวลาผมพูดGoogle โอเค Google Google มักจะฟัง
เออ
accent เราไม่ออก <laughs> ไม่ใช่
<laughs> กูเกิลมันไม่รู้จัก accent ของเราใช่ไหม <chuckles>
เสีย self เหมือนกันนะฮะบางทีเพราะฉะนั้น
เออ เออ
ฟีเจอร์ดังกล่าวนี้ก็เป็นการเรียกว่าเป็นการใช้คำว่า Camera Switches ครับ ก็คือว่าสามารถจะใช้ใบหน้าเนี่ยแทนการสัมผัสไม่ต้องไปเปิดนะ
อืม
ปัจจุบันเราเห็นแล้วว่าเวลาเรามองหรือว่ามันมีการสแกนใบหน้าที่จะเปิดเครื่องออกมาโดยที่ไม่ต้องกดโค้ดใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราสามารถที่จะ
อืม
รับโทรศัพท์ได้ครับคุณตา โดยการที่
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้มือเลยฮะ เราอาจจะแบบไงดีล่ะ ใช้อ้าปากแล้วก็แปลว่าโอ้รับ ถ้าไม่รับก็คือผมยังคิดนะว่าถ้าเกิดเป็นส่ายหัวบางคนก็อาจจะส่ายหัวไม่ได้นะ
อา
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น
ค่ะ
ยักคิ้ว อะไรดีอะกระพริบตานะครับ อ้าปาก
อืม
ไม่รู้ล่ะต้องคือเป็นอะไรที่เป็น
ค่ะ
gesture ที่อยู่ในหน้านะ มองบนมองล่างอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่ามองไปตามที่เป็น cursor ของเราฮะ ตอนนี้แอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถโหลดฟรีได้นะฮะใน
อืม
Google Play ครับ และยังบริการใน ตอนนี้มีแค่กี่ประเทศนะ ออสเตรเลียครับอังกฤษแคนาดา
ออสเตรเลีย ค่ะ
แล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ ที่สามารถจะใช้โปรแกรมนี้ได้ฮะ
อ๋อ
บ้านเรายังเนาะ
ค่ะก็คือบ้านเรายังโหลดไม่ได้แต่คิดว่าคงไม่นานอะนะคงไม่นานน่าจะขยายบริการ
โหลดได้ เดี๋ยวคนไทยมี Account <laughs> เดี๋ยวเข้ามา ไม่เปิดเราก็ใช้ได้ฮะ แต่ว่าอาจจะฟังก์ชันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าพร้อมสำหรับคนไทยเท่านั้นมากเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็คิดว่าลองใช้ได้ครับ